โรคกรรม ในปัจจุบันมีโรคแปลกๆ เกิดขึ้นมากมาย โรคบางอย่างเกิดจากการที่ไม่ถูกหลักอนามัย บางอย่างเกิดจากเชื้อโรควิวัฒนาการ ตัวเองจนยาที่มีอยู่เดิมๆไม่สามารถคุ้มกันได้ ไม่อาจต้านทานได้ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องโรคของกรรม ผลร้ายผลดีต่างๆคือการกระทำของสัตว์ ผลดีของกรรม มีอายุยืนเพราะไม่ฆ่าสัตว์ มีโรคน้อยเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ มีผิวพรรณดีเพราะไม่ขี้โกรธ มีศักดามากเพราะไม่ริษยา มีโภคทรัพย์มากเพราะให้ทานอยู่เนืองๆ เกิดในตระกูลสูงเพราะไม่กระด้างถือตัวรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน มีสติปัญญาดีเพราะเข้าไปหาผู้รู้ครูบาอาจารย์สมณพราหมณ์ ได้แต่ถามเรื่องกุศลและอกุศล ผลร้ายของกรรม มีอายุน้อยเพราะฆ่าสัตว์ มีโรคมากเพราะเบียดเบียนสัตว์ มีผิวพรรณทรามเพราะขี้โกรธ มีศักดาน้อยเพราะมักริษยา มีโภคทรัพย์น้อยเพราะไม่ให้ทาน เกิดในตระกูลต่ำเพราะกระด้างถือตัวไม่อ่อมน้อมถ่อมตน มีปัญญาทรามเพราะไม่เข้าไปหาผู้รู้ครูบาอาจารย์สมณพราหมณ์ไต่ถามเรื่องกุศลและอกุศลสำหรับโรคกรรมนั้น มีอำนาจที่น่ากลัว กลัวเชื้อโรคต่างๆ เพราะเป็นโรคที่ไม่มียาชนิดใด หมอคนใดรักษาให้หายได้ โรคดังกล่าวยังมีอำนาจในการก่อเชื้อโรคที่ไม่มีตัวยารักษาได้ โรคดังกล่าวท่านรู้ไหมว่าก็คือโรคกรรมนั่นเอง การแพทย์แผนทิเบตได้จัดโรคกรรมเป็นหนึ่งในสี่ของโรคที่บังเกิดขึ้นกับมนุษย์ กล่าวไว้ว่าอาการเจ็บป่วยของคนเหล่านั้นเกิดจากโรคสี่ชนิด คือโรคที่เกิดจากการประพฤติตัวบกพร่อง โรคที่เกิดจากเชื้อโรค โรคที่เกิดจากพฤติกรรมในภพก่อนๆ โรคที่เกิดจากคุณไสยหรือจิตวิญญาณ ทั้งสี่โรคนี้ โรคที่เกิดแต่กรรมนั้น รักษาได้ยากที่สุด ท่านว่าสุดที่จะเยียวยากันเลยทีเดียว แต่ทางพุทธศาสนาก็ใช่ว่าจะเป็นทางตัน ทางรอดของผู้ป่วยชนิดนี้ก็มีเช่นกัน ก่อนจะไปถึงการรักษา ท่านว่าโรคบางอย่าง รักษาไม่หาย ไปหากี่หมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยเยียวยาโรคได้ ประเภทนี้บางทีอาจไม่ได้เกิดจากสมมติฐานทั่วไปที่นักวิทยาศาสตร์เข้าใจ แต่อาจเกิดจากอำนาจของสิ่งที่คนเรามองไม่เห็น โดยอำนาจที่ว่านั้นก็คืออำนาจของกรรม กรรมในที่นี้เป็นผลผูกพันมาจากทางจิตวิญญาณ มนุษย์เรายังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มนุษย์เรารู้เห็นแต่เพียงโลกวัตถุ ไม่เห็นโลกทางจิตวิญญาณ ญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว เราไม่รู้เลยว่า เขาเหล่านั้นไปเกิดณภพใดภูมิใด และแน่นอนที่สุดคือลูกหลานในช่วงต่อๆมา มักขาดการเอาใจใส่ที่จะทำบุญใส่บาตรไปให้ดวงวิญญาณของญาติมิตรตัวเอง เพราะคนบางครั้งคนรุ่นใหม่ก็อาจจะลืมไปในเรื่องของกรรม ถึงแม้ว่าบางครั้งหากได้ทำบุญอุทิศให้ท่านผู้ล่วงลับไปแล้วก็ตาม แต่ท่านเหล่านั้นไม่อยู่ในฐานะที่จะรับบุญจากการทำบุญทำทานตามปกติได้ ดวงวิญญาณเหล่านั้นจึงต้องทุกข์ทนทรมานต่อไป วิญญาณทั้งปวง ต่างคนต่างอยู่กับมนุษย์แล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่เนื่องจากความเป็นจริง มนุษย์และจิตวิญญาณของญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว มีสายใยแห่งกรรมเกี่ยวเนื่องสืบกันมา พ่อแม่มีกรรมกับลูก ลูก ก็มีกรรมกับหลาน ในขณะเดียวกัน สายใยระหว่างรุ่นตา รุ่นยายกับรุ่นหลาน รุ่นเหลน มีกรรมที่เกี่ยวเนื่องร้อยลัดถักพวงกันมาเป็นละเอียดซับซ้อน หากไม่มีญาณทัศนะแล้ว ก็ยากที่จะเข้าใจในความหมายเรื่องพวกนี้ได้ จิตวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมากมักเป็นจิตวิญญาณของญาติมิตรในวงตระกูลของตน อาจเป็นดวงวิญญาณของปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา บุตรหลานอย่างใดอย่างหนึ่ง นับขึ้นลงได้ถึง7ชั้นเลยทีเดียว จิตวิญญาณบางดวงใน7ชั่วโคตร หากยังไม่ไปผุดไปเกิดภพใดภูมิใดอันสมควรแล้ว เป็นจิตวิญญาณที่ยังเวียนว่ายดูแลด้วยความเป็นห่วง บุตรหลานของตน ครอบครัววงตระกูลของตน จึงมักมาเกาะเกี่ยวกับสังขารร่างกายญาติมิตร หรือเชื้อวงที่ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งนี้เพราะญาติมิตรเครือญาติในตระกูล มักจะเป็นคนเก่าแก่ภายในตระกูลกลับชาติลงมาเกิดตามวิบากกรรมของตนนั่นเอง เช่น ลูกของเราวันนี้อาจเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นปู่ย่าตายายของเรา และที่ลงมาเกิด เป็นเชื้อวงของเราขึ้นมาใหม่ คนเรามีเชื้อสืบเนื่องมาจากไหนก็มักไปเกิดที่นั่น มีเชื้อกรรมกับใคร ก็ไปเกิดกับผู้นั้น ตามลักษณะกฎแห่งกรรม ดังนั้นหากยังมีจิตวิญญาณบางดวง ที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดตามภพภูมิที่เหมาะสมแล้ว เพราะความห่วงอะไรยึดมั่นถือมั่น อยู่ในบางสิ่งบางอย่าง เรื่องพวกนี้ก็ยังจะมาเกี่ยวกับสังขารร่างกายคนเรา ดวงวิญญาณนั้นอาจรวมไปถึงดวงวิญญาณของเพื่อนฝูง เพื่อนสนิทจิตเชื้อด้วยกันก็เป็นไปได้ เรื่องดวงวิญญาณที่เกาะเกี่ยวกับสังขารร่างกายคนเรายิ่งมีมากขึ้น เพราะมนุษย์ปัจจุบันไม่ค่อยทำบุญ มีความยึดมั่นถือมั่นมาก แม้สิ้นใจไปแล้ว ด้วยอุปาทานที่เกาะเกี่ยวแน่นหนา จึงทำให้กลายเป็นผีเฝ้าหรือตามแฝงกับผู้ที่มีกรรมเกี่ยวกันนั่นเอง ถ้ากล่าวโดยทั่วไปแล้วมนุษย์ทุกคนมีจิตวิญญาณ ที่เฝ้าแฝงอยู่ด้วยกันทุกคน วิญญาณที่เฝ้าแฝงอยู่นั้นเป็นอันตรายกับมนุษย์หรือไม่ คงตอบได้ว่าการที่วิญญาณที่แฝงอยู่กับมนุษย์เหล่านั้น จะมีอันตรายมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับว่าดวงวิญญาณนั้นมีกรรมหนัก หรือไม่ หรือมนุษย์ผู้นั้นสร้างกรรมไม่ดีไว้มากมายหรือไม่ วิญญาณที่มีกรรมหนัก และมีความเกี่ยวพันกับมนุษย์ วิญญาณดวงนั้น มักนำเอาความทุกข์ความทน ความทรมานของตนมาบังเกิดกับสังขารร่างกายของผู้คนนั้น วิญญาณดวงนั้นปวดหัว อย่างมากขณะที่ตาย เมื่อมี วิญญาณเข้ามาเกาะเกี่ยวก็มักทำให้บุคคลผู้นั้น มีอาการปวดหัวตามไปด้วย และถ้าบุคคล ที่มีวิญญาณนั้น ติดตาม อยู่มักทำกรรมชั่ว ไม่เคยทำบุญก็ยิ่งทำให้ อาการดังกล่าวหนักขึ้นไปเรื่อยๆโดยมาก เมื่อเป็นเช่นนั้น บุคคล ที่จะมาเกาะเกี่ยวโดยตรง ก็ทำให้คนหรือสัตว์ ทรมานทางกรรมที่ได้ทำไว้กรรมที่ว่านั้นส่งผลให้เกิด มีวิญญาณมาเกาะเกี่ยวซับซ้อนส่งผลให้ปวดศีรษะปวดไปด้วยตามร่างกายเป็นวิบาก ที่กำจัดสรรขึ้นมาอย่างแยบยลนั่นเอง อาการประเภทนี้ เมื่อไปตรวจที่โรงพยาบาลแพทย์จะไม่สามารถ ลงความเห็นว่าเป็นโรคอะไรป่วยเป็นอะไร หรือถึงแม้ว่าสรุปผลการตรวจออกมาว่าเป็นโรคอะไรก็ยังไม่ อาจที่จะสามารถเยียวยาให้ดีขึ้นได้ แต่สำหรับ ผู้ที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลแล้วจะสามารถเยียวยารักษาตนเองได้ ออกจากอาการเจ็บป่วยทางกรรมนั้นได้ ไม่ยากเท่าไหร่นัก หากกรรมนั้นไม่ใช่กรรมชนิดหนักหนาสาหัส แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าลองตั้งใจบำเพ็ญความดีจริงๆแล้ว ก็ย่อมช่วยผ่อนให้หนักเป็นเบาลงได้บ้าง โรคกรรมนอกจากแสดงออกทางอาการต่างๆแล้ว บางครั้ง ยังแสดงให้เห็น เมื่อยามที่เรานั่งสมาธิ ลองสังเกตว่า บางทีตอนที่เรานั่งสมาธิ ไม่สวดมนต์ไม่เห็นมีอะไร อาการแปลกๆอันใดเกิดขึ้นเลย แต่พอเริ่มสวดมนต์ทำสมาธิมักจะมีอาการเจ็บปวดเจ็บหัวปวดคอปวดเมื่อย ไอคอแห้งสารพัดที่จะเกิดขึ้น อาการที่เกิดขึ้นประเภทนี้ เนื่องมาจาก จิตวิญญาณที่เฝ้าแฝงอยู่กับตัวเรา แสดงอาการออกมานั่นเอง ความจริงแล้วคล้ายๆกับผีถูกน้ำมนต์ แต่ เบากว่าไม่รุนแรงเหมือนประเภทโดนผีเข้า อาการประเภทนี้ ก็ถือว่า เป็นอาการ ที่กรรม ส่งผลออกมา การนั่งสมาธิแล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร จะเกิดการอโหสิกรรมในที่สุด อาการแปลกๆเหล่านี้ ก็จะหายไปเองได้ สำหรับโรคกรรมบางอย่างเกิดจากกรรมหนักประเภทนี้ส่งผลให้เกิดมีอาการรุนแรง ไม่สบายตัว ไม่ทราบสาเหตุถ้ากรรมนั้นแรงมากๆผู้ป่วยจะไม่สามารถมีชีวิตปกติเป็นสุขเหมือนคนทั่วไปได้เลย โรคกรรมประเภทนี้ มีคนเป็นมากเช่นกัน และพากันไปรักษาตัว มากต่อมาก แต่กลับไม่ทำให้อาการ ดีขึ้นได้เลย แต่ผู้ที่เป็นโรคต่างๆเหล่านี้ถ้าเจอผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้ ถ่ายทอดพลังจิตเพิ่มพลังชีวิตให้ ในขณะเดียวกัน ผู้ที่ฝึก ปฏิบัติดีแล้วได้เพิ่มพลังชีวิตให้ ท่านก็จะกำหนดจิตอธิษฐานขอให้เจ้ากรรมนายเวรอนุโมทนาบุญให้ พร้อมทั้งสื่อจิตว่า อยากให้ผู้ป่วยคนนี้ทำบุญอะไรไปให้ เมื่อเจ้ากรรมนายเวรอนุโมทนา บุญ ทำการอโหสิกรรม เลิกจองล้างจองผลานผู้ป่วยอาการเจ็บ ป่วยที่มานานก็จะทุเลาลงจนเห็นได้ชัด สิ่งสำคัญคือการอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้อโหสิกรรม อนุโมทนาบุญ ที่ได้ทำมา การถ่ายทอดพลังจิตพลังชีวิตยังนับว่าเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ ลำพังเพียงแต่แค่มีพลังจิตเพื่อใช้ในการรักษาก็ยังไม่พอเพียง พลังจิตที่ถ่ายทอดในร่างกายผู้ป่วย อาจทำให้ อาการของผู้ป่วยดีขึ้นชั่วขณะเท่านั้นเอง แต่ไม่นานอาการเจ็บป่วยก็จะกลับมาอีกเช่นเดิม แต่หากสามารถสื่อจิตทรงเจตนาให้เจ้ากรรมนายเวร ได้รับรู้ โรคที่มีแต่เดิมจะหายทุเลาได้ก็ ในที่สุดเมื่อเราทำบุญสร้างกุศล และ เมตตา อภัย กรรมที่เป็นอยู่ก็จะเบาบางทุเลาลง โรคกรรมเป็นโรคที่ทางวิทยาศาสตร์และแพทย์ในปัจจุบันยังไม่อาจรักษาได้ สำหรับผู้เชื่อว่า กรรมดีกรรมชั่วและโรคกรรมส่งผลให้มีการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็สามารถสวดมนต์ทำสมาธิรักษากายวาจาใจ เกี่ยวกับพุทธศาสนา ถ้าผู้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ก็เป็นไปตามกรรม และเมตตาก็คือยารักษานั่นเอง หากถูกใจอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาใน ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณสวัสดี และขอบคุณสวัสดีอีกครั้ง เมตตาคือยารักษาโรค